ยังหนูยังไม่ได้ดูเลย
เฮียใช้ได้
เฮ้ยหนูเป็นคนนี่ก่อนนี่หว่า
ถ้าหนูให้การพี่มาหนูได้การได้มานาคาถามาใช้เพิ่มอีก2หน่วย
ได้รับมอบคาถาสองหน่วยคาถาคืออะไร
เอาไว้ไล่เวทอย่างเดียว เป็นเห็นหน้าวงกลมวะมันจะขึ้นอยู่ในวงกลมอะ เอาไว้เสริมในการไล่สมมติมานาหนูมีสี่หนูเวทหนูใช้4หน่วยใช่ไหมแต่ตอนนี้มานาหนูเปิด1ช่องมันจะเอา 3หน่วยเนี่ยไปรวมด้วย
อ๋อ
ไอเฟโฟกนี่แพตตี้เฟโฟกนี่ไม่มี skill ดูดเลือดเฉยเลย น่ากลัว เด็กเปรต
พี่เอาไปเลยแล้วกัน
เอาอะไรมาให้กูนะ
พี่เอาไปเลยแล้วกัน
หนูตุ้มหนูกดจบเทิร์นเลยนะ
อ้อหนูเป็นเธอโจมตีนี่นะ อันนี้มันอะไรอ่ะ
หนูจะตีหรือหนูจะยังตีเลยตีเลยเธอแรกตีฟรี
ตีเลย ตี คุณไม่สามารถโจมตีผู้ที่กำลังไล่เวทอยู่ได้
เอา เอานี่เวทเหรอ
ใช่
นี่น็อกซัดแม่งโกงที่หายเลยแม่ง ไอเชิญทหารน็อกซัดมา
มันบล็อกไม่ได้นี่ตัวเนี้ย
เออเราตีมันได้มันตีเราได้แต่ว่ามันบล็อกเราไม่ได้
ตีแม่ม
อะไรคือผ่านแล้ววะ ตอนนี้ turn ใครวะ
turn หนู
อ๋อของมันละ
อันนี้ turn พี่เป็น
ต่อไป
คนรับมือ โยโย
ให้การ์ดหนึ่งใบกับเพื่อนถ้าทำให้การ์ดใบนั้นมีค่ารายลดลงหนึ่ง
เฮ้ยพี่ รู้ตัวว่าตอนนี้มันกำลังจะตี 1แล้ว
ฮะ ไอ้เหี้ย
เล่นเพลินจัด
เอาไงดีวะ
ฉันก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรเลย กระทืบมันพี่กระทืบ เออ Turn it up with the end to the ground.
คุณตุกไม่มีการอาถรรพ์อยู่ใบหนึ่ง ที่ให้ตุกไปแล้ว
อาถรรพ์ เดี๋ยว
เมื่อการนี้ถูกอัญเชิญก่อนการ์ดทิ้ง3ใบ
หืม
<laughs> เดดบลูมวันเดอร์เลย ไม่ต้องส่งกลับมานะ
ถ้าส่งกลับไปข้าไล่มันจะเหลือหนึ่งเองนะ
แต่คุณต้องทิ้งการ์ด3ใบเพื่อไล่มันมาเลยนะตุก
ส่งการ์ดเวทให้พี่ดีกว่า
เฮ้ยลีซินหนูจะครบปะนี่
มันอยู่ไหนหนูยังไม่เห็นเลย
เชดดูบล็อก
ทะลวงว่ะ
พี่ทันรู้ว่า
ตีเลยได้ไหมมันบล็อกแค่ตัวเดียว ไอตัวพี่คืออะไรเนี่ยหย่อนการ์ดสองใบ
ถ้าเกิดเอาตัวนั้นตีก็จะเข้าพลังชีวิตเรา2หน่วย
ตีไหม ตีได้ไหม
ได้นะแล้วก็เอา ไอ้คังคกกระดวกนั่นไป มันจะอะไรมาบังเหรอวะ
ตัวนั้นแหละ ตัวทะลุนั่นแหละแต่มันจะบังตัวไหนนี่แหละ นั่นไง
โอ้โหมันเอามาตีเข้าไหน
ไม่เข้า
แล้วเหลือคังคกดอกไว้กูอีกนะเนี่ย
จะเหลือการเวทไหมกูอีกอ่ะ ดูสิ
พี่มีกำมือเทสอยู่พี่ฆ่าได้ตัวหนึ่ง
ที่จริงการ์ดใบนี้มันไว้ใช้สำหรับตีหรือเปล่าวะ ไอการ์ด regen เนี่ย แค่ใน turn นี้ถ้าเกิดว่าหนูส่งไปให้พี่ แล้วพี่จะตียังไงวะ หรือว่าตอนกันพี่สามารถลากตัวไปได้ งงมากเลยตอนนี้
ดาเวนกระดอมาแล้ว
มาอีก มาอีก
มาเสร็จแล้วแม่งอัพขั้นเป็นขั้นสองเลยโคตรโกง
เราอาจจะมาเล่นด่านปราบเซียนอยู่ก็ได้นะพี่
ข้าเราใช้นี่ได้ไหมวะ พี่เอานี้ก่อนนะ ตัวออกไป
เพชรเหรอ ตาย6ตัวขึ้นไป คือต้องเอาลงด้วยนะ ต้องฆ่าดาเว่นทิ้ง
นี่กำลังคิดว่าจะทำยังไงกับเวทดีวะ ผู้ท้าชิงเดี๋ยวเขาให้ใส่ตัวอื่น หรือว่าอัญเชิญตัวนี้ลงไปเลยดีวะ
พี่ใส่ลากให้มันได้ไหม
ได้ทางไหน
ไม่ได้ดิ
ร่างไหน ยังพี่อยากจะเอาตัวเนี้ยไว้ฆ่าดาเวนถ้ามันฆ่าเรา
หนูต้องเป็นคนใส่เอง ดูดเลือด3 หน่วยจากยูนิต
ซึ่งเราตามหลังมันขั้นหนึ่ง
กำลังคิดว่าพี่ส่งการ์ดเวทให้หนูได้ไหม หรือพี่จะเก็บไว้ใช้ดีวะ หรือว่าจะเอาไป
ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้ก็ได้
ไอ้การ์ดนั้นอะ ที่มันอะไรวะ สร้างความเสียหาย
แต่พี่ไม่มีส่งเฮ้ยมันสั่งตียัง
ยัง อันนี้ turn พี่อยู่ พี่กำลังจะหมดเวลาแล้ว ไม่ทันละ
แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวต้องเอา นี่ไปรับ เอาในแป๊บนึงเดี๋ยวนึกก่อน
เอาไปรับดาเวน
ต้องเอานี่ไปรับดาเวนนะ ดาเวนคือคนไหนวะ
ดาเวนคือคนที่มีไฟ
เสือถือขวานมาก่อนนี่ แล้วก็เอาฮินิกันให้นี่ไว้ แล้วก็บล็อก เพื่ออะไรอ่ะ
ความสามารถการ์ดไม่การ์ดพี่ก็การ์ดมันมั้ง อย่าบอกนะมึงไม่ตายอ่ะ นั่นไงชิบหาย
เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย พี่ส่งการ์ดเวทให้หนูได้ไหม ไม่อันนั้นมันจะใช้ได้ตอน พี่ใช้ได้เหรอ
ใช้อยู่นี่ไง
แต่ว่ามันไอ้นี่ไปแล้วนี่พันไอ้ ทันปะ โอ้ได้ว่ะ
ทำไมดาเวนมันไม่ตายวะเมื่อกี้พี่งง
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ทำยังไงดี
แล้วทำไมมันถึงได้ ชนะการ์ดไอ้นั่นเดี๋ยวพันโจมตีเราสี่พอดีนะ หรือว่าพลังโจมตีเท่ากันถ้าสู้กันแล้วคนที่เลือดน้อยกว่าจะแพ้เหรอ มังกรตุกมันน่าใช้มาก
อีตัวเนี่ยเหรอทิ้งการ์ดสามใบเนี่ยนะ
แต่ว่ามันใช้ค่าไล่โคตรเยอะเยอะเฮี้ยๆเลย
ส่งแม่งกลับไป ส่งไปหาพี่ดีไหมเนี่ย
ส่งเฮี้ยอะไรครับ
พี่สามารถลงตัวได้ใช่ไหม
ไม่เอาพี่อ่ะพี่ไม่มีตัวอะไรเลย
ได้ดิ ถ้าหนูส่งมังกรไปให้พี่มันจะลดค่าไล่ลงหนึ่งอะ ได้รับมานาสองหน่วยด้วย หรือจะส่งเทสไปดี
ส่งเทสมาแต่ว่าเทสค่าไล่เท่าไหร่
ค่าไล่5ลดลงเหลือ4
หนูส่งมาให้พี่ลงก็ได้นะ ถ้ามันกลับมาเป็น5เหมือนเดิมแล้วอ่ะอ๋อถ้าส่งกลับมามัน อ๋อแต่พลังโจมตีมันเยอะ
โอ้ค่าเหมือนเดิมอยู่อะ ทิ้งการ์ด3ใบเลยนะ ลงไปดิ ตัวลง
ไอ้การดีหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันมองไม่
มอบบาเรียดูดเลือดอ๋อบาเรียดูดเลือดอัญเชิญตัวเดียวกันอ๋อ no
แต่หนูเป็นคนใช้ หนูเป็นคนใช้
แต่การ์ดเราใช้การ์ดเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เราใช้การ์ดคนละ deck กัน
อ๋อ ไล่เวทอีกครั้งหนึ่งก็อัญเชิญรีซินได้แล้วนะ
3
เรียบร้อยรีซินครบแล้ว ถ้าหนูอัญเชิญมาจะกลายเป็นร่างสองเลย
4
แต่ปัญหาก็คือรีซินจะโผล่มาให้หนูใช้หรือเปล่า
เชี่ย
โอ้โหมันมีเคียวด้วยอะเลิกศัตรูได้เอง
รู้เรื่องมึง
ทำไมหนูไม่เอาตีตัว5-4อ่ะ
ก็เดี๋ยวมันดึงพี่ไง ก็แต่ลืมไปว่ามันเป็นบอทนี่หว่า
จบแล้ว
แต่บอทมันก็ไม่ได้โง่นะ
unit มังกร unit ไอ้ดากอนลิงนี่ตายเมื่อจบรอบเอาแต่ว่าเราต้องตีเลยเหรอ
ไอ้ตัวตน
อ๋ออันเชิญ ตายแล้วจบรอบทันทีเลย ต้องอัญเชิญเทสลงไปก่อนใช่ไหม อ่ะพี่ให้การในมือหนูใบหนึ่งหนูจะเอาใบไหน
โอ้พี่ไม่รู้เหมือนกัน เอาลีซินหนูกลับมา
เอานี้นะ
เอาตัวลีซินหนูกลับมาไหม มันคือการ buff ลีซิน เหลือค่าไล่แค่หนึ่ง วงเล็บเมื่อไหร่แม่งจะมา ไล่ตัว ข้าเป็นมังกรเขียวๆอยู่ข้างหลังสาวน้อยผม
เฮ้ยมันเสกไอ้นี่มาเรื่อยๆเลยวะ
พี่เอามาบล็อกใช่ไหม ถ้าเอาเทสลงเทสตายพอดีเลย เชี่ย แสดงว่าพี่ต้องบล็อกเฉยๆสินะ มันตาย มันตายหมด มันตาย ตายหมด
รู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงเอาตัวนี้ตี
เพราะว่ามันตายหมดเลยใช่ไหม
เพราะว่า เทปมันจะอัปเกรดถ้าเกิดมีพวกตาย
โอ้เจ๋ง
เนี่ยมันดูดวิญญาณมาเห็นปะ
ว้าว
ก็ตาใครวะตาพี่ปะ
รอบหนู
เออเนี่ยนั่นก็
รอบของหนูแล้วสินะ
พี่มีการ์ดเอมือเขียวๆอยู่ ค่ะทำเมจ3หน่วยได้
อืม
แต่เทสเนี่ยจะรอดหรือเปล่าวะหรือว่าหนูเอามังกรเขียวๆตีไอ้ที่นั่นให้ตายๆไปเลยได้ไหม
ได้ ได้นะ มันตายมันตาย
แล้วหนูก็
ลากมันลงมา
เลือกเทสตีตัวหนึ่งเลือกเทสตีตัวหนึ่งอย่าเพิ่งเลือกเทสตีซ้ำเอออีกตัวหนึ่งด้วยเด็กเปรตด้วย นั่นแหละ พี่จะมันคงไม่มีเหี้ยอะไรออกมาแล้วนะ
หนูสามารถเลือกการ์ดให้พี่ได้หนึ่งใบ
ครั้งแรกที่การ์ดใบนี้โจมตีในเกมนี้อัญเชิญแชมเปี้ยนอีกหนึ่งใบจาก deck หรือในมือของคุณออกมาโจมตีทันทีนี่ไงสามารถเรียกลีซินออกมาได้ถ้าตุกตีอ่ะ
ในรอบนี้เหรอ ตี
อะไรวะ
การ์ดยาสุ
มาแล้ว อะไรอ่ะมันเอาอะไรออกมาเอาดีซินออกมา
เยโด
ดีซินแปลงร่างเซเลอร์มูน ฟิง ไอ้แบบแปลงร่างได้เยี่ยมากเลย no สวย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 เรากำลังชนะ ถ้ามันไม่มีตัวเหี้ยแปลกๆออกมานะ
ใช่ ตาพี่แล้ว
กูกลัวดาเว่นจังเลย
การปิดท้ายสุด
มันจะปิดท้ายแล้วเราต้องชนะให้ได้ภายในรอบนี้ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เฮียดาเวน
เรียก
มันอัญเชิญดาเวนแล้ว
พี่ต้องทำอะไรสักอย่าง โอ้ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ อันนี้ส่งการ์ดอันนี้ส่งการ์ด นี่สามารถ stun unit ศัตรูที่กำลังจะโจมตีได้หนึ่งใบ ให้พี่ถูกละ สังหารเพื่อจั่วการ์ดสองใบพี่มีแต่การ์ดเวทล้วนเลยอะ พี่ส่งอะไรมา พี่ส่งไอ้นี่มาด้วย ได้อะไรมา อัญเชิญอะไรไม่รู้มาหนึ่งตัว ถ้ามันตาย อ๋อ แมงมุม
อีชึก เย็ดแม่ม มาไงวะเนี่ย
มันไม่ตายใช่ไหม มันลวงแล้วโจมตีก่อนด้วย ผมนี่เครียดเลยครับ พี่สามารถ stun ดาเวนได้นะ แต่มันได้แค่ พี่สามารถ stun ได้ถ้าพี่ยิงนะ stun
ก็ เอาอะไรไปบล็อกดีวะ อันนี้ได้ไหมถ้านุ้นเอาเทปไปบล็อกตายแน่ๆเลย
อือฮึ
เฮ้ย ไม่ตาย
เนี่ยใส่เพื่อนมันได้ด้วย ตายตายตายเรา
จริงๆตายเลย
มันเพิ่มมาหนึ่ง ก็เชี่ย
อะไรวะเนี่ย Sapling สวย <coughs> แล้วเดี๋ยวเอา sapling นี่ผู้ท้าชิงได้ปะตุ๊กเห็นปะ
เนี่ยเหรอ
ไอตัวต้นไม้4-3เห็นปะมันใช้ผู้ท้าชิงได้อะยังไงมันก็ต้องตายแล้วมันเพราะว่ามันเป็นไรตัวตน
อ๋อลากมัน
หมดรอบมันหาย
ลากมันมาใช่ไหม
ใช่ใช่ลากดาเวนมาตีได้ไหม จะชนะปะวะ
แล้วเอาตัวอื่นตี ทำไมแมงมุมไม่ไปวะ แมงมุม แมงมุม
อ่ะมุมความรู้สึกช้า <laughs> อ่ะต้องไปแล้วเหรอ
มันไม่พอที่มันจะตายแต่ว่ามัน
หันมอบบวกหนึ่งให้โอ้โห spinning axe อีก เพิ่มอีก โอ้โหบวกเข้าไปอีก
ส้นตีนมาก
บวก 3บวก7เฮียเทสตาย
แก้ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวดูก่อน มันส่งการ์ดได้อย่างเดียว อัญเชิญการ์ดไปนี้มันคงได้เวทสองใบ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม อะไรวะมันอ่ะ คุณได้รับการหนึ่งใบ
หนูจะไล่เวทใบนี้ดีไหม หรือไม่ต้อง
เวทไปไหนเวท
เฮ้ยแต่มันตายนี่มันตายนี่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มันมีเวทเดียว ไม่เออ
กดแบบ
เออไอ้ที่อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ บวกห้าบวกห้า
มัน
เฮ้ยชนะชนะ พอดี
พอดีใช่ไหม
บรรลุแล้วไปนอนกันเถอะ <laughs> ไอ้เหี้ยไปเลยนะ
ไหว
เว้ย ขึ้นอย่างเยอะ ถ้าเราเก็บเวลเราเก็บอย่างนี้เร็วเนี่ย
สนุกดีเล่นแบบนี้สนุกดีคือไม่ต้องตีกันเองมาช่วยกันตี
ชนะเว้ย <sighs>
ถึงกับถอนหายใจเลยเหรอ
ตอนนั้นนึกว่าจะไม่ชนะดาเวนแล้ว